ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 19 นะครับ หลังจากที่ ฉีดยาเสร็จนะครับ วันนี้ผมฉีดยาไปแล้วนะครับ ห่างมา 2 สัปดาห์นะครับ ก็เพิ่งมาฉีดนะครับ อาการที่ฉีดนะครับ อาหารทางใบนะครับ ถ้าหากเราไม่ฉีด ทั้งไม่ว่าจะเป็นซิงก์ก็ดีในเรื่องของฮอร์โมน เพลี้ยนู่นนี่นั่นเนี่ยใบมันจะไม่โอเคนะครับ ใบมันจะเป็นบิดๆประมาณนี้ เนื่องจากว่า ในเรื่องของอากาศมันเริ่มเย็นนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้สองเพื่อนสมาชิกเห็นตรงนี้ไหมครับเป็นลายนี่ครับ ครับลำต้นครับ ลำต้นออกลายๆนี่ครับ เชื้อราทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยเป็นเชื้อรา นี่ครับ เชื้อราลงนะครับ <coughs> ต้องฉีดนะครับ วันนี้ผมใช้ เฮกซาโคโนโซลในการฉีดนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ผมใช้แลมด้านะครับแลมด้าไซฮาลูทีนนะครับ รอบแรกยอดแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ยอดเล็ก ๆ แบบนี้แหละ แทงประมาณนี้นะครับ แทงประมาณนี้ ครับที่ทำการฉีด ส่วนในเรื่องของอาหารพืชจุลธาตุนะครับ ผสมกับซิงค์ซิงค์10%นะครับ ผมใส่ 20 ml นะครับเนี่ยฉีด ถ้าไม่ฉีดนี่ใบมันจะเล็กนะครับ ใบดาบพวกนี้มันจะเล็กนะครับ มันจะเล็ก แต่นี้ก็ขยาย ฮอร์โมนพืชนะครับ จะเป็นอาหารรองเสริม แล้วก็ สาหร่ายบวกอะมิโนนะครับ ผมใส่รวมกัน 4-5 อย่างนะครับ เวลาช่วงจังหวะที่ฉีดนะครับ ฉีดทางใบ หลังจากนั้นก็ยิงเข้าลำต้นด้วยนะครับเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ <coughs> แป๊บนึง เนี่ยครับ มันเป็นเชื้อราลายๆนะครับเนี่ย นะครับ ถ้างั้นเนี่ยเชื้อรามันจะกินพวกนี้ครับนี่เป็นจุดนะครับ ต้องยิงใส่ลำต้นด้วยนะครับ เดี๋ยวยิงใส่ลำต้น <coughs> เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ ต้นอยู่ใกล้ๆกันก็เป็นเชื้อราครับ เหมือนกับผมเคยถ่ายให้ดูครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยโอ้โหเพียบเลยเห็นไหมครับ เชื้อรานะครับ เพื่อนสมาชิก เป็นขุยเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ต้นมันจะแคระแกนครับ มันแข็งผิวมันจะสักๆครับ ผิวกระด้าง ใบมันจึงไม่ใหญ่นะครับนี่มันเป็นเชื้อรานะครับ ก็ต้องฉีดนะครับ สังเกตดูตามลำต้นนะครับ กิ่งเห็นไหมครับ เพียบเลย นะครับ ต้องฉีดบ่อยนะครับ บ่อยมากเนี่ยตัวนี้โอ้โหยิ่งชัดเลยครับเนี่ยพอกิ่งอย่างนี้กิ่งมันจะแห้งตายครับกิ่งพวกนี้ นะครับ ถ้าเราฉีดแต่ทางใบมันก็ไม่ได้ครับต้องฉีดพวกนี้ด้วยครับ ทางใบอาจจะเป็นคาร์เบนดาซิม แล้วก็ หรืออาจจะเป็นเฮกซาโคโนโซลก็ได้นะครับเนี่ยต้นนี้ดูเหมือนกับ ราเยอะมากกว่าทุกต้นเลยนะครับ เชื้อรา เพราะฉะนั้นจะให้เฉพาะอาหารทางดินอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ หรือจะให้พวก อาหารทางใบอย่างเดียวก็ไม่ได้ ในส่วนนี้ก็ยังเห็นขาดครับ ขาดซิงค์ด้วยนะครับ ขาดทั้งเหล็กทั้งซิงค์นะครับ หลายอย่างต้นนี้จึงไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับลำต้นไม่ค่อยอวบ แต่มันก็ค่อยๆโตแต่ว่าใบมันก็ออกเหลือง เมื่อวานนี้ผมราดของ เอาสารกระตุ้นราก แล้วก็ ฟอสอิทิลบวกเมทาเล็กซิลนะครับ แล้วก็สารเร่งรากนะครับ เป็นสารกระตุ้นทางระบบรากนะครับ 3-4 อย่างรวมกันเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวโยกมาทางนี้นะครับ ก็ หลังจากฉีดยาก็ใบยังเปียก ลืมบอกเพื่อนสมาชิกนะครับว่าช่วงนี้ผมจะไม่ใส่สารจับใบนะครับ ไม่ควรใส่สารจับใบ เนื่องจากว่า มันเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยใบมันมักจะมีปัญหานะครับ ในเรื่องของใบนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ ผมฉีดเปียกเลยนะครับลำต้นนี้นะครับ กิ่งไม้พวกนี้ผมก็วางนี้แหละครับ ผมทำ คลิปให้ดูแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ในเรื่องของ เชื้อราเข้ายอดเข้า ราก ระวังแต่ทางลำต้นนะครับ เป็นราแบบนี้นะครับ เราต้องหมั่นสังเกตนะครับ พอเข้าตรงไหนแล้วนะครับ มันจะแตกนะครับ มันจะเป็นขุยๆแตก แล้วผิวมันจะกร้านๆครับ ผิวมันกร้านๆนะครับ ผิวมันกร้านๆ แล้วมันก็จะชะลอในการเจริญเติบโต คือโตช้านะครับ มันจะโตช้าเพราะว่าผิวมันแคระแกนนะครับ ตัวนี้ต้องตัดกิ่งแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะตัดนะครับ เพิ่งฉีดยาไปเดี๋ยวรอช่วงเย็นๆจะมาตัดนะครับ รอให้น้ำยามันแห้งก่อน ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ช่วงฤดูหนาวนี่สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็ขาดไม่ได้ซิงค์นะครับ ก็ไม่ถึงกับเป็นซิงค์เดี่ยวนะครับ เป็นซิงค์แค่ 10% นะครับ เป็นน้ำนะครับ เป็นชนิดน้ำแต่ถ้าใครมีชนิดผงก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ฉีดบ่อยแต่ใส่น้อยๆฉีดเรื่อยๆครับ ทุกสัปดาห์ก็ได้ครับ 1 สัปดาห์ฉีดครั้งนะครับ ใบมันจะไม่ค่อยคลี่กลางเท่าไหร่ครับ เพราะอากาศเนี่ยผมนานนะผมไม่ได้ฉีดครับ อาหารทางใบ ก็ไม่ได้ให้นะครับ ซิงก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับ2 สัปดาห์15 วันนะครับ ดูอาการผิดปกติเลยใบจะห่อนะครับเห็นไหมครับใบมันจะห่อใบมันจะห่อดูเหมือนสลดนิดนึงนะครับ ทั้งๆที่เราให้ปุ๋ยทางดิน แล้วก็ให้น้ำทางดินอย่างเดียวนะครับ2 สัปดาห์ ครับ ก็เพิ่งวันนี้นะครับเพิ่งมีเวลานะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นใบที่แบบบิดๆอย่างนี้นะครับใบมันไม่สมบูรณ์เหมือนกับหนึ่งเขาเจออากาศหนาวด้วยนะครับ สอง มันเป็นการรักษา เป็นลักษณะที่ดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นค่อนข้างได้น้อยนะครับ ในช่วงฤดูหนาวเราต้อง ให้อาหารทางใบเสริมเติมครับ มันจะขาดซิงค์ด้วยซ้ำไปนี่ครับ ใบมันจะบิดๆอย่างนี้แหละครับ ถ้าซิงค์นี่มันจะใบเล็กครับ ยอดมันเจาะออกมาเล็กแล้วก็บิดๆนะครับ ยอดบิดๆทางนี้ไม่โอเคนะครับ ต้องเติมซิงค์เข้าไปนะครับ ยอดเล็กๆ ใบเล็ก ๆ ครับ เป็นลักษณะของอาการขาดธาตุซิงค์นะครับธาตุสังกะสี ก็ต้องเสริมเติมนะครับ เห็นไหมครับ ใบมันจะเล็กลงแล้วก็ออกบิดนะครับ ขาดธาตุอาหารถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ บางทีจะให้ปุ๋ยแต่ทางดินอย่างเดียวมันก็จะไม่เพียงพอ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยทุเรียนค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในเรื่องของระบบรากนะครับ เชื้อราก็เข้านะครับ เชื้อราก็เข้า รากเขาพอได้รับอากาศเย็นมันก็ชะลอในการที่ดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นนะครับ มันก็ไม่สะดวกเหมือนฤดูฝน นะครับ มันจะมีความต่างใบมันก็จะบิดๆนะครับ ใบมันก็จะห่อแม้แต่เป็นใบขนาดนี้ยังห่อนะครับช่วงนี้ประมาณสัก9นาฬิกาเกือบ10นาฬิกานะครับใบก็เริ่มห่อแล้วนะครับ คือมันดูแบบใบมันไม่คลี่กลางนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะ ผมไม่ได้ฉีดอาหารทางใบนะครับ ประมาณนี้เพิ่งว่างนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้ครับในช่วงของการดูแลทุเรียน ส่วนปุ๋ยก็ให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์กับหรืออินทรีย์เคมีนะครับ ก็งดเว้นในเรื่องของการให้ปุ๋ยเคมีให้ได้แต่ให้นิดหน่อยนะครับ ให้ไม่มาก นะครับ ให้บริเวณนอกทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ แล้วก็รดน้ำตามให้ฉ่ำประมาณนี้ ช่วงนี้ผมจะลดวันเว้นวันนะครับ ในเรื่องของ การให้น้ำนะครับ จะลดวันเว้นวัน เดี๋ยวมาดูต้นที่ผมปลูกใหม่นะครับ <coughs> นี่ครับ ก็ใบประมาณนี้ แต่จริงๆถ้าเป็นฤดูฝนมันจะใบ คลี่กลางนี้นะครับ แล้วมันก็จะยก นะครับ นี่ขาดธาตุอาหารเริ่มขาดนะครับ ดูลักษณะอาการที่ใบนะครับ ดูอาการของใบเป็นสำคัญนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพื่อนสมาชิกยังเห็นเป็น sunburn ด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับ นี่คือเป็นอาการของ sunburn จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ให้น้ำไม่เพียงพอนะครับ ให้น้ำไม่เพียงพอ <coughs> มันจะมีปัญหาอยู่กับใบนะครับ ก็เสริมเติมอาหารทางใบในเรื่องของฮอร์โมนพืช อาหารจุลธาตุแล้วก็ฮอร์โมนสาหร่ายอะมิโน แล้วก็บวกซิงค์ทุกครั้งนะครับ บวกซิงค์ทุกสัปดาห์นะครับ บวกซิงค์ทุกสัปดาห์ ก็จะชะลอนะครับในเรื่องของการทรุดโทรมหรือการ เฉาหรือการ แสดงใบสลดนะครับสำหรับทุเรียนนะครับ มันจะมีใบนี้ใบเดียวนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่ควรที่จะใช้ในเรื่องของสารจับใบนะครับ เพราะผมใช้สารจับใบดูเหมือนจะไม่โอเคนะครับ ใบมันก็จะบิดใบมันก็จะมีค่อนข้างมีปัญหาอยู่นะครับ เนื่องจากอากาศเย็นด้วย แล้วก็อากาศร้อนด้วยนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ที่จะพูดคุยกับเพื่อนสมาชิก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามว่าผมจะแก้ปัญหา ตัว sunburn แบบนี้ และมีวิธีการป้องกันแบบไหนอย่างไรนะครับ ดูฝากคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ